ก็เดี๋ยวเรามา อัปเดต ตัวละคร สำหรับวันที่ 2 ที่เราทำการปั้นมากันนะครับ อย่างแรกไปดูช่องเก็บของก่อน ตรงช่องเก็บของก็ไม่ได้เปลี่ยนไปมากครับ รองเท้ากับกางเกงก็คือใส่จาก PG ตัวเก่าที่เราโยกมานั่นเองครับ แล้วก็ ผมไปแลกเสื้อมาแล้วแต่ว่าก็ไม่ได้มี stat อะไรเป็นพิเศษ นั่นก็แค่ใส่เพื่อให้มันดู โอเคมากขึ้นครับ ในส่วนที่ 2 ก็เป็นการ์ด ผมได้ที่จะใส่ตัว All Star N ฮะ stat card ก็จะประมาณนี้ครับ มี Move Speed 2 มี Move Speed อันนี้อันนึง แล้วก็ Steal Motion จะเพิ่ม ความไวในการ Steal ครับ แล้วก็ได้ 3 แต้มสำเร็จมา 2 ช่องครับ ก็ถือว่า กลางๆครับไม่ได้ดี มันก็ไม่ได้แย่จนเกินไป ก็ทำได้แค่ประมาณนี้ ตรงนี้ก็หมดแล้วครับ จะธรรมดาจะพรีเมียม เดี๋ยวผมรอสุ่มอีกทีตอน G3 ครับ ใกล้ละ อีกแค่ 500 แต้มครับ แล้วก็ ช่อง skill ผมปลดล็อกมา 3 ช่องแล้ว เพราะว่า ช่วงนี้มันมีกิจกรรมที่เล่นแล้วจะได้ cash ผมก็เอา cash ที่ได้มาได้นะครับมาปลด อันนี้ก็ใกล้ได้แล้วครับขาดอีกแค่ 20 หลักๆ skill ก็ใส่เพิ่มมา มี manual block ครับ ก็คือเราจะบล็อกซ้ายขวาได้ง่ายมากขึ้น เพิ่ม stamina มาครับ แล้วก็ใส่ jump pass มา จะได้กระโดดส่งเพื่อนได้ครับ Mastery ก็ยังคงเป็นอันเดิมอยู่ครับผม ได้ท่าดีใจเพิ่มมาเป็นท่านี้ ก็ฮาดีครับ หลักๆก็ยังคงประมาณนี้ครับ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไปเท่าไหร่ ตัว status ก็ ไม่ได้สูงครับ ความเร็วก็ 244 แย่งบอลแค่ 197 เองครับ ค่อนข้างน้อยเลย เหมือนเอามาวิ่งเล่นอย่างเดียว ตรงนี้ผมพยายามหาอยู่แต่ว่ามันหาไม่ได้ มันจะช่วยในการบวก stat ช่องละ1แต้มครับ อันนี้ก็ยังเหมือนเดิม อันนี้เราก็สามารถเอามาเปลี่ยน น่าจะเพิ่ม stat ได้ครับ หลักๆก็เหมือนเดิมครับ ตรงนี้อัพเลเวลให้เป็น4ดาว เพื่อที่จะทำ skill ได้ง่ายขึ้นนั่นเอง นี่ก็ใส่เหมือนเดิมครับ หลักๆก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปหาห้องเล่นกันดีกว่า ได้ห้องแล้ว แต่แรงไม่ค่อยสมดุลเลย PF ฝั่งนู้นคือ แรงสูงมากครับ น่าจะเป็นอันดับ ต้นๆของเซิร์ฟเวอร์
That was really good just now. Wow, you're really amazing. Wow, you're really amazing. I guess this is when you say, good try. Let's have some fun with this. That was really good just now. The opponent must have been surprised. The opponent must have been surprised. The opponent must have been surprised. Wow, you're really amazing.
โดนเฉยเลย ผมน่าจะเลขึ้นข้างบน
Must have been surprised. Wow, you're really amazing.
โอ้ stamina หมดเกี่ยว ขาหักแน่ๆ ไม่ได้แต้มเลย PG ฝั่งนู้นวิ่งไวไกลไป
Just now.
ไกลไป
Just now. That was really good just now. The opponent must have been surprised. Wow, you're really amazing.
Intercept ไม่โดนใช่
Wow, you're really amazing. Wow, you're really amazing.
That was really good just now. Wow, you're really amazing. There's no time to lose. Wow.
ตามไม่ทัน ทั้งการปิดแล้วก็สกอร์
Amazing.
<laughs> ลงไปเลย เรียบร้อยครับเข้ามือ เพื่อนยอมแพ้แล้ว
Wow, you're really amazing.
สู้เขาเพื่อน เราต้องเล่นให้จบลงไว้ ลง
That was really good just now. Wow, you're really amazing. That was really good just now. That was really good just now.
เกือบหลุด
That was really good just now. No opponent needs to face Christ. Let's have some fun with this. That was really good just now.
<laughs>
Wow, you're really amazing.
หาเรื่องยิงเฉย
Wow, you're really amazing. Glaucoma must be face Christ.
เกมแรก บัดซบ <laughs> ไม่เป็นไรครับ It's okay ไปดูเกมที่2กันดีกว่า ที่2ก็เจอ คนโหดๆอยู่ดี สงสัยผู้เล่นไม่มีแล้วครับ เจอกันบ่อย มีแต่คนตึงๆ intercept สวยครับเมื่อกี้ ให้ผมปิด AW ดูมันร้ายกันดิ พิ้วกันเหลือเกิน ตามไม่ทัน สวย โอ้โหเพื่อน ขนาดนั้นก็ตบเถอะ ไม่ลงแล้วนะ ลงไหมลงนะ My God นิดเดียว อ้วนไม่ยอมตบอะอ้วน ลง สวย ผมไม่ทัน เวลาผมเฟดอัพแล้วมันไม่ค่อยกระแทกไง ไม่รู้เพราะอะไร เรียบร้อยเลย โอเคจำไว้ว่า AW ฝั่งนู้นยิง3ได้เหมือนกัน ดังนั้นผมก็จะ ป้องกัน3เป็นหลักดีกว่า It's okay โดน back suplex ซะแล้ว มันไม่ยิงเลย ได้อยู่ ผมต้อง steal มาให้ได้สักครั้งหนึ่ง ลงแล้วนะ เกือบ โดนหลอกสุดๆจะแพ้ก็เพราะผมเนี่ยแหละ โอเคครับ สกินสวย ไปโดนเฉยเลย intercept มันติดแล้วนะแต่ว่า มันไกลไปหน่อย ถ่วงเวลาซะเลย เรียบร้อย ยิงไม่ลงไม่เท่าไหร่ เพื่อนวิ่งไปเก็บที่ไหนก็ไม่รู้ แพ้สองตาดูอยู่ นี่แหละครับ ชีวิต ไม่มีการ์ดไปสู้เขา ไปดีกว่า เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ยังไงก็ กดติดตามแล้วก็กด ถูกใจเป็นกำลังใจให้ ไอ้หนุ่มหัวขาวนี้ด้วยครับ บาย